สวัสดีครับเราก็จะมาดูหุ่นยนต์ MicroPython เคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่ไปทำมุมประมาณ 45 องศานะครับ จากตัวอย่างที่เคย ได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าเราสามารถที่จะหุ่นยนต์เคลื่อนที่นะครับโดยกำหนดความเร็วแล้วก็มุมนะครับแล้วหุ่นยนต์ก็จะเคลื่อนที่ไปเลยนะครับ ก็จะมีการคำนวณว่าความเร็วกับมุมนะคำนวณออกมาเป็นความเร็วของล้อ A กับล้อ B นะครับให้เคลื่อนที่ไปนะครับ โอเค คราวนี้เราก็มาดูกันนะครับ โค้ดตัวอย่างผมก็ได้มีการโพสต์ไปแล้วนะครับ ที่เป็นภาษา Python นะครับ แล้วก็มีตัวเป็นภาษา C ด้วยนะครับ แต่ต้องมาทำการปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะนำค่านั้นนะมาใช้กับตัวหุ่นยนต์นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ MicroPython นะครับ ก็บอกว่าให้กดสวิตช์1เริ่มต้นทำงานนะครับ โอเคแล้วก็เคลื่อนที่ออกไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเริ่มจากจุดนี้นะครับ ก็ตีโค้งไปทางนั้นแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จากจุดนี้นะครับก็ โค้งไปทางนู้นนะครับ อันนี้เราก็ นำโค้ดนะครับโค้ดตรงนี้ก็คือเราสั่งให้ตัว ChatGPT นะครับช่วยสร้างโค้ดนะครับ โดยที่เรากำหนดว่าเราต้องการหุ่นยนต์เคลื่อนที่นะครับ โดยที่กำหนดความเร็วแล้วก็มุมเข้าไปนะครับ หุ่นยนต์ก็สามารถจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วและมุมที่เราต้องการนะครับ โดยที่เราจะแปลงค่า ความเร็วกับมุมนะครับ กลับมาเป็นความเร็วของล้อซ้ายกับล้อขวานะครับ หรือล้อ A ล้อ B นั่นเองนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะ ใช้ ChatGPT นะครับในการช่วยเราในการเขียนโค้ดโปรแกรมนะครับ ก็ทำงานได้โอเคในระดับหนึ่งนะครับ เพียงแต่เราต้องมีการปรับแต่งนะครับ เรื่องของตัวมอเตอร์นะครับ ว่า speed มอเตอร์เนี่ยเราต้องรองรับได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าเราก็ต้องมีพื้นฐานในการที่จะเขียนให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ได้ก่อนครับ แล้วก็control หุ่นยนต์ได้ตามที่เราต้องการก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยพัฒนาให้advance ขึ้นมาเรื่อยๆนะ อันนี้ก็สามารถจะเคลื่อนที่ได้ใน แบบ วิ่งแล้วก็โค้งเลยนะโดยที่เราไม่ต้องมาคอยปรับค่าล้อ A ล้อ B เนาะต้องเพิ่มทีละเท่าไหร่เท่าไหร่นะแล้วก็ให้ ChatGPT เนี่ยเขียนให้เราเลยนะเพื่อคำนวณเลยนะครับว่าถ้าหุ่นยนต์ของเราระยะห่างของล้อเท่านี้เนี่ยความเร็วของมอเตอร์เราวิ่งได้ระดับนี้ถึงระดับนี้เนี่ยแล้ว มาแปลงเป็นโค้ดเพื่อให้เรามาใช้เลยครับจะได้ยังไงนะครับ คราวนี้มันก็ต้องมีเรื่องพื้นฐานด้วยนะครับไม่ใช่ว่าChatGPT แปลงโค้ดมาแล้วเราจะนำมาใช้ได้ทันทีเลยเราเลยต้องมีพื้นฐานด้วยว่าเราต้องเข้าใจภาษา Python นะครับซึ่งจะมาเขียน MicroPython ด้วย แล้วก็สามารถควบคุมหุ่นยนต์ได้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ สามารถใช้ ChatGPT เนี่ย ช่วยนะครับในการเขียนโค้ดที่มีระดับ advance ขึ้นนะโดยที่เราไม่ต้องคิดเองนะเพียงแต่ว่าเราต้อง prompt ให้ถูกนะว่าเราอยากจะ prompt ลักษณะแบบไหนเข้าไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคอร์สเรียนตัว MicroPython นะครับด้วย ตัวหุ่นยนต์นี้นะครับก็ใกล้ๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เพียงแต่รอออนไลน์ขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เราก็ยังมีคอร์สพื้นฐาน MicroPython นะครับที่ทำให้ท่านสามารถที่จะเข้าใจวิธีการเขียนโค้ดของ MicroPython ทั้งหมดเลยนะครับ แบบละเอียดนะครับ โดยที่จะปูพื้น Python ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่ MicroPython นะครับ ขอบคุณมากครับ